เว็บไซต์มันก็คือหน้าเพจต่างๆนะครับบนโดเมนนะครับในหนึ่งเว็บไซต์อาจจะมีหลายๆหน้าเพจก็ได้ หรือจะมีหน้าเพจหน้าเดียวก็ได้นะครับเวลาที่เราเอาเว็บไซต์ไปใช้นะครับเวลาที่ยกตัวอย่างผมยิง ad ปั๊บเนี่ยเอ่อแล้วผมอยากให้คนนะเห็น ad ผมแล้วคลิกเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์หน้านั้น เราก็จะเรียกมันว่า landing page เพราะมันเป็นหน้าเพจที่ไว้สำหรับคน land หรือว่าแบบจอดลงมา landing ลงมานะครับถ้าหน้าเว็บหน้านั้นมันมีเป้าหมายไว้สำหรับการขาย เราก็จะเรียกว่า sale page นะครับเพจสำหรับการขายเนาะทั้งหมดทั้งมวลมันคือเรื่องของเพจหรือว่าหน้าเว็บนะครับจริงๆแล้วเนี่ยหน้าเว็บของ WordPress มี สอง แบบนะครับมีแบบที่เราเรียกว่า page กับ post นะครับ page คือหน้าเว็บที่ไม่ได้มีการอัปเดตเพิ่มเรื่อยๆนะครับหน้า home page หน้า contact หน้าติดต่อ หน้าอะไรเดียหน้าหน้า shop อะไรพวกนี้นะครับหน้าพวกนี้มันจะอยู่ของมันอย่างนั้นนะครับเราจะเรียกมันว่าหน้าเพจนะครับส่วน post อีกอันนึงอันเนี้ยมันจะมีมันจะเป็นหน้าที่เหมือนเราเขียนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเหมือนที่เราเขาเรียกกันว่าเขียนบล็อกเขียนบล็อกนั่นแหละครับอันนี้คือหน้าโพสต์นะครับในในคอร์สเนี้จะไม่ได้พูดถึงเรื่องของการเขียนบล็อกหรือว่าหน้าโพสต์นะครับเราจะพูดถึงเรื่องของเพจนะครับก็คือการสร้างเว็บโดยการสร้างหน้าเว็บหน้าเพจขึ้นมานะครับโอเคครับวิธีการสร้างหน้าเว็บหรือว่าหน้าเพจอย่างที่บอกนะครับเเราก็จะไปที่คำว่าเพจตรงนี้นะครับแล้วก็มีปุ่ม add new ก็คือ add new page เพิ่มหน้าเพจใหม่ใช่ไหมครับแต่ว่าเดี๋ยวผมอยากให้ลองกดที่คำว่า all pages ก่อนนะครับณตอนนี้เราจะมีอยู่ สอง หน้าเพจนะครับก็คือหน้าที่เรียกว่าหน้า sample page เนี่ยนะครับแล้วก็อีกอันนึงคือหน้า privacy ซึ่งมันเป็น draft อยู่นะมันยังไม่ได้ publish หรือว่าคนยังเข้าไปที่หน้านี้ไม่ได้มันเป็นแค่ draft นะครับนี่คือหน้า sample page อันนี้เป็นหน้าหน้าเดียวเท่านั้นนะครับวิธีการสร้างหน้าเพจผมก็จะคลิกตรงนี้เลยนะครับ add new นะครับแล้วก็หน้าแรกที่เราจะไปสร้างพร้อมกันคือหน้า home นะครับหน้า home อ่ะพอขึ้นตรงนี้มาเขาก็จะมีอธิบายแหละว่า welcome to the block editor block editor เนี่ยมันคืออันนี้ผมปิดไปก่อนนะปิด อันเนี้ยคือจริงๆแล้วอ่ะเออเราสามารถสร้างเว็บได้ตรงนี้เลยนะ เวลาเราอยากจะเขียน text อะไรเราก็มาใช้ block editor ก็คือ add เพิ่มบล็อกเข้าไปใส่ paragraph เข้าไปอะไรตรงนี้นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ใช้วิธีนี้นะครับ เพราะผมใช้ Elementor Builder เอ่อที่เราทำกันในบทก่อนๆหน้านี้นะครับ ทีนี้อย่างแรกที่เราต้องมาใส่คือ add title ตรงนี้ หน้าแรกที่เราจะทำกันก็คือหน้า home ผมก็จะใส่คำว่า home นะครับ ถ้าใครอยากทำเว็บเป็นภาษาไทยก็ใส่คำว่าหน้าแรกอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะใช้คำว่า home นะครับ ตรงตรงตรงเมนูข้างบนเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันจะชื่อว่า home ครับ โอเค แค่นี้แค่นี้ก่อนใส่คำว่า home ก่อนปั๊บเสร็จกดตรงนี้ได้เลย edit with Elementor นะครับด้วยความที่เราใช้ Elementor Builder plugin นะครับ เราจะมีตัวเลือกตรงนี้ก็คลิกตรงนี้ปึ้งตรงนี้ได้เลยนะครับ พอคลิกตรงนี้เสร็จปั๊บเราจะมาหน้าว่างๆหน้าหนึ่งนะครับ ด้านบนเนี่ยจะเห็นว่ามีคำว่า sample page นะครับ sample page ตรงนี้คือหน้าเว็บที่มันมันมัน publish แล้ว ตอนนี้มีอยู่หนึ่งหน้าก็คือหน้า sample page นะ แล้วก็ทางซ้ายมืออันนี้คือโลโก้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแก้ไขตรงนี้กันทีหลังนะครับ แต่ว่าณตอนนี้จะพามาดูก่อนว่าด้วยความที่เราใช้ตัว Elementor Builder เวลาเรากดเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นเครื่องมือทางซ้ายมือตรงนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ drop down จะอยู่ตรง basic อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น เราจะสามารถลากตรงนี้ไปวางได้นะครับ เวลาเราจะสร้างคอนเทนต์ต่างๆนะครับของหน้าเว็บนะครับ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันทีหลังนะครับ ก่อนอื่นที่ผมอยากจะให้มาตั้งค่าก็คือตรงนี้ Elementor ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ไปที่มุมซ้ายบนนะครับ ตรงที่เป็นขีดสามขีดตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ user preference ตรงนี้นะครับ มาตั้งค่าอะไรตรงนี้นิดนึง อย่างแรกก็คือตัว editing handle นะครับ ให้ toggle เป็น yes นะครับ มันคือเครื่องมือช่วยในการในการใช้พวกโมดูลต่างๆนะครับ ก็คือมา toggle ให้มันเป็น yes คือเราจะใช้งานมันนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้แล้วแต่แล้วแต่ไม่ได้บังคับนะครับ แต่ส่วนตัวของผมผมจะชอบมาคลิกตรงนี้ แล้วผมจะมาเลือกเป็น dark mode อ่ะมันจะเป็นสีดำสบายตาขึ้นหน่อยนะครับ แค่นี้นะครับ ก็บทนี้จะอยู่ที่ตรงนี้ อันนี้เราสร้างหน้าเว็บขึ้นมาใหม่แล้วนะครับเออแต่เรายังไม่ได้ใส่คอนเทนต์อะไรเลยนะ มันเป็นหน้าว่างๆนะครับ ทีนี้มาดูข้างล่างนี้นะครับ ตรงนี้ถ้าเรากด publish นะครับ หน้านี้จะเผยแพร่ทันทีนะครับ คนอื่นสามารถเข้ามาดูได้ แต่ว่าจำได้ไหมว่าก่อนหน้านี้เราใส่ plugin under construction ด้วย คนก็เข้ามาดูไม่ได้ เพราะฉะนั้น publish ไปได้เลยไม่ต้องกังวลนะครับ แต่ถ้าเราไม่ publish เนี่ย จริงๆ ตรงนี้มันมีตัวเลือกนะ เราอาจจะ save draft ก็ได้นะ แต่ตอนนี้ save ไม่ได้แล้วพอผม publish ไปแล้วนะครับเอ่อถ้าเวลาเราแก้ไขอะไรไป สิ่งที่ผมใส่อะไรก็ตามไปเนี่ยอ่ะจะเห็นว่ามันจะกดอัปเดตได้นะครับ ก็จะคลิกอัปเดตปึ้ง มันก็จะเอ่อเหมือนกับว่าเซฟไปแหละนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้เราได้หน้าใหม่ขึ้นมาแล้วเรา publish มาแล้วนะครับ สุดท้ายอีกอันหนึ่งก็คือว่าเอ่อเวลาที่เดี๋ยวผมจะกดอัปเดตตรงนี้นะครับ แล้วก็คราวนี้โอเค อันนี้สมมติว่าเราสร้างหน้าเว็บเสร็จแล้วนะครับ แต่จริงๆ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเลยนะ ทีนี้เราจะออกจากไอ้โหมดของการการใช้ Elementor Builder ตรงนี้ครับ ที่เรากำลังโหมดสร้างหน้าเว็บนี้ครับ เราก็มากดตรงนี้นะครับ เมนูทางซ้ายมือขีดสามขีดนะครับ แล้วกด View Page นะครับ อ่ะตอนนี้ก็ผมได้หน้าเว็บนี้มาแล้วเป็นหน้าว่างๆ ยังไม่มีอะไรยังไม่มีคอนเทนต์อะไรเลยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเราสามารถมากดตรงนี้ครับ edit page เพื่อกลับไปที่หน้าก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะเข้ามาที่ builder คือหน้าตรงนี้ได้นะครับ ก็ไม่รู้จะเรียกอะไรผมเรียกหน้า edit page แล้วกันนะ ทีนี้ที่หน้าตรงนี้นะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ อย่างแรกก็คือว่าตรงนี้จะมี permalink permalink คืออะไร permalink ก็คือลิงก์นั่นแหละนะครับ ถ้าผมคลิกปุ๊บตรงนี้ดูปั๊บเนี่ยจะเห็นว่าเอ้ยตอนนี้มันเป็นเอ่อ เป็นชื่อโดเมนของเราใช่ไหมครับ แล้วก็ slash แล้วก็เพจอะไรมั่วๆตรงนี้อยู่นะครับ สิ่งที่มันควรจะเป็นก็คือจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับมันควรจะเป็น domain com ของเราเนี่ยครับแล้วก็ slash แล้วก็ชื่ออชื่อหน้าหน้าเว็บนั้นที่เราเพิ่งสร้างอย่างสมมติเราสร้างหน้า home มันก็ควรจะ slash แล้วก็คำว่า home นะครับต่อไปสมมุติว่าเรามีหน้าอื่นหน้า shop หน้า contact อะไรมันก็ควรจะเป็น slash แบบนั้นนะครับอันนี้จะทำให้ตัว ยู อาร์ แอล อ่ะมันดูน่าดูชมมากกว่านะครับวิธีการก็คือไปเราไปแก้ไขตรงนี้กันนะครับเราก็กดปุ่มตรงนี้นะครับ WordPress ตรงนี้เพื่อกลับไปที่ dashboard นะครับ จากนั้นข้างล่างสุดที่ setting นะครับมาเอาเมาส์ชี้ตรงนี้แล้วก็มาเลือกที่ permalink ตรงนี้นะครับ ทีนี้ก็มาคลิกที่ตัวนี้ครับ post name ตรงนี้นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาแล้วก็กด save change นะครับอ่ะผมจะกลับไปที่เพจนะครับแล้วก็ all page ใหม่นะครับแล้วก็เมื่อกี้หน้า home ใช่ไหมครับผมคลิกเข้าไปตรงนี้หน้า home ปุ๊บผมจะมาที่หน้า edit page เหมือนเดิมแล้วคราวนี้เห็นไหมฮะ permalink ผมกลายเป็น domain slash แล้วก็ home แล้วนะครับเลื่อนลงมาอีกนิดนึง feature image ไม่ได้ใช้ discussion ไม่ได้ใช้ page attribute ก็ไม่น่าจะได้ใช้นะครับมีตรงนี้ก็คือว่าด้วยความที่เราใช้ theme Astra เราสามารถมาติ๊กตรงนี้เลือก Astra setting ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับตัว page element ตรงนี้นะครับ สามารถมาเลือกได้ว่าเราอยากให้มันโชว์อะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าผมไม่อยากได้เอ่ออ่ะเดี๋ยวผมจะทำยังไงดีเดี๋ยวผม refresh ตรงนี้ทีหนึ่ง แล้วก็ไปที่หน้า home ของเราก่อนนะ หน้า home คือหน้าเมื่อกี้ที่สร้างขึ้นมาใช่ไหมครับที่เป็นหน้าว่างๆนะครับนี่คือหน้า home นะครับ กระโดดกลับมาที่เพจ edit นะครับ edit page ตรงนี้นะครับ เออผมจะไม่เอาเนี่ย this ผมจะเอา primary header ตรงนี้มันเรียกว่า primary header ออกนะครับสมมติว่าผมอยากเอาตรงนี้ออกนะครับ ผมก็มากดนี่ disable primary header อ่าเห็นไหมครับ สมมติผมกดอัปเดตปึ้งตรงนี้ปั๊บนะอ่าผมกลับไปที่หน้าเมื่อกี้ที่สร้างเสร็จแล้วนะ ผม refresh ที่หนึ่งนะครับ หายไปแล้วนะครับ อันนี้คืออะไร อันนี้คือเรียกว่า footer นะครับ เดี๋ยวไอ้พวกนี้เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีในบทต่อๆไปนะครับ แต่ว่าจะให้ดูตรงนี้ก่อนเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเพจอยู่นะครับ footer คืออะไรอ่ะสมมติผม disable footer ผมอัปเดตปึ้งปั๊มอ่ะตรงนี้กลับมาหายไหมหายนะครับ ถ้าผมย่อหน้าลงนะครับ ย่อหน้าลงอันนี้คือเวลาที่ ขอแอบตรงนี้ก่อน อันนี้คือเวลาที่เห็นในตัวเอ่ออะไรนะแท็บเล็ตนะครับกับ mobile มันจะเห็นแบบนี้ไอไอตัว primary header ตรงนี้ยังอยู่นะครับ ไม่อยากให้มันอยู่ทำยังไงกลับไปตรงนี้ disable mobile header อัปเดตปุ๊บ กลับมาตรงนี้ refresh หนึ่งทีนะครับ ย่อหน้าก็ไม่มีแล้วนะครับ ถามว่าทำไมต้องแชร์ตรงนี้ด้วย เพราะว่าบางที sale page นะครับ เวลาทำ sale page เนี่ยบางทีจริงๆ ส่วนตัวผมแล้วกัน ผมจะเอาไอ้ตัวพวก header ตรงนี้ออกเพื่อเหมือนกับว่า remove หรือว่าเอาไอ้พวก distraction ต่างๆ ออกนะครับ ไม่อยากให้คนคลิกไปหน้าโน้นหน้านี้ ก็จะมาปิดตรงนี้นะครับ แต่ว่าสำหรับ home page ก็ปกติเลย ผมก็จะเอาพวกนี้ออก เอาไอ้ตัวเนี่ยที่เราไป disable เมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ ออกไปอัปเดตแล้วก็กลับมาที่หน้า home ใหม่แล้วก็ refresh นะครับอ่าตอนนี้ได้โอ้อันนี้ไม่เอา อันนี้คืออันนี้คือเอ่อ title นะ disable title ไว้อัปเดต อ่ะแล้วก็กลับมาที่นี่ refresh อีกทีนึงนะครับอ่ะได้หน้าเหมือนเดิมแล้วนะครับ ตอนนี้สำหรับเพจสำหรับอ่าสำหรับเรื่องของเพจนะครับ เราสร้างหน้าเพจเป็นแล้วนะครับ แล้วเราก็รู้วิธีการปรับตั้งค่าเบื้องต้นเกี่ยวกับเพจนะครับ เดี๋ยวบทหน้าไปดูกันครับว่าเราจะทำอะไรกันต่อ